ไหนกะละมังใส่
เอาเสียงให้ชัดๆครับครู
นักรบทำอะไรอ่ะ
น้ำประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ใส่ให้เกินขึ้นมาเลยลูกแพรใส่น้ำให้สูงกว่านี้อีกลูกคุณจะเห็นแล้วปริมาณ
น้ำประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
เสียงใครเอ่ยประมาณเกือบเต็มกะละมังค่ะ น้องเบลไหนลูก ใส่ให้เต็ม
ครับประมาณนี้ได้ไหมครับน้
ได้เอาโอเคของกวินได้ นี่ถ้าเด็กๆเปิดกล้องเห็นไหมเป็นผลดีครูจ้าจะได้ดูให้ด้วย เปิดกล้องไว้ลูก
แล้วแก้วผมประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้โอเคครับ เนี่ยแก้วเหมือนกันเลย ของใครแก้วสั้นกว่านี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ผมเป็นลูกโป่ง imposter Happy birthday imposter
Happy birthday ของน้ำขิงน้ำขิงใส่ถ้าแก้วใหญ่น้ำขิงต้องใส่น้ำขึ้นมาให้เต็มกะละมังกว่านั้นอีกลูก ใครมีสีก็เพิ่มสีลงไปได้เลย
ต้องเป่าลูก
โอเคน้องรอนได้
ครูของผมได้ครับครูนี่
อันนั้นคือแก้วหรือกะละมัง
เอาน้ำมาแล้วฮะ
นักรบแทนแก้วใช่ไหมแทนแก้วไหนกะละมังลูก
ครับอยู่นี่ครับยกขึ้นไปไม่ได้ครับมันหนัก
โอเค วางไว้ข้างล่างได้เลย ไม่มีปัญหาเด็กๆเด็กๆวางไว้ข้างล่างได้นะคะ มันจะได้ไม่เลอะโต๊ะวางที่พื้นก็ได้เดี๋ยวโอเคค่ะ
ครูแล้วเครื่องชั่งนี่ต้องเอาไหมไม่ต้องเอาใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะเรามีเหรอลูกนักรบโอเควางไว้ข้างล่างลูกนัชชาชัญญาในของชัญญา
ข้างอะไรนี่
เด็กๆสามารถเอากล้องตะแคงลงให้ครูจ้าเห็นอุปกรณ์ของเด็กๆได้นะ
ครูลูกโป่งแบบนี้ได้ไหม
ลูกโป่งแบบไหนก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสลูกไม่มีปัญหา
ของผม
ครูเห็นไหมคะ
ของใครเอ่ยไหนใครถามครูจ้าเห็นไหมคะของมีใช่ไหมเห็นโอเคโอเค
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ค่ะกะละมังนั้นก็ได้ค่ะ ใส่น้ำให้เต็มเลยค่ะน้องเบล เด็กๆวางไว้ข้างล่างได้นะกัมปนาทไหนลูก
คุณจ้าคะ
จ๋า
กวินมีอะไรจะถามอะคะ
กวินเขาถามแล้วอ่ะครูแต่ครูไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อกวินว่าไงคะลูกอาจจะเพื่อนถามอยู่โทษทีครับ
ลูกโป่งนี้ต้องเป่าด้วยไหมครับ ถามไว้ก่อน
ลูกโป่งกวินตั้งไว้ก่อนครูจ้าจะไม่บอกกวินก่อนอะไรทั้งสิ้นก่อนตอนนี้เพราะครูจ้ายังไม่ได้ทำการทดลอง
น้ำ
ตอนนี้ให้เพื่อนเตรียมน้ำใส่กระมังก่อนโอเคน้องแพรได้แล้วลูกแพร
ได้ยังอ่ะ
ครูจ้าเชื่อว่าคนที่อยู่ที่บ้านนะ จะมีกระมังที่บ้านอยู่
ประมาณนิ้ว
ของคุณแม่จ้า อย่างน้อยแม่ก็มีกระมังไว้ล้างผักล้างปลาแน่นอน
ไม่นะคะ
นักรบเป่าแล้วอ่ะนักรบขี้โกง เอาลมออกก่อน นักรบเอาลมออกก่อนเลย เอาลมออกก่อนเลย
มีสองลูกขอเล่นก่อนนะครูลูกหนึ่ง
แล้วก็มีสองลูก
อย่าเพิ่งเป่านะ ใครมีหลายลูกเล่นไปก่อน นักรบเอาลมนักรบมีลูกอื่นไหมมีลูกอื่นโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ทำกันนะคะ คนอื่นๆที่ไม่เปิดกล้องล่ะลูกครูจ้าไม่เห็นนะ ช่วยส่งเสียงถามมาด้วย
ตอนนี้ผมฟังเพลงรอแล้วเนี่ย
น้องบุญญาพรแชมพู มีอุปกรณ์ไหมลูก
มีค่ะ
เดี๋ยววางที่พื้นก็ได้นะลูกนะ จะได้ไม่ต้องยกต้อง ตั้งบนโต๊ะวางบนโต๊ะค่ะ
ผมไม่มีอุปกรณ์
มันจะเลอะ เด็กๆคะ มีถุงพลาสติกแบบนี้นะยัง
มีแล้วค่ะ
ครูจ๊ะคะน้ำประมาณนี้พอไหมคะ จ๊ะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูให้
ผมก็เคยเล่น
อยากเล่น น้องคิวนายดูจังบอกอยากเล่นด้วย
เล่นอะไรอ่ะ
อยากอุปกรณ์ไง
ครูจ๊ะคะ
อะไรเบล
ประมาณนี้พอไหมอ่ะ
ใส่สีลงไปหน่อยดิอ๋อไม่ต้องได้แล้วได้แล้ว
เองเขาให้เตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวไปเตรียม
มีลูกโป่ง
ทุกโบงไม่มีต้องไปซื้อตอนเย็นน่ะเขายังร้านเขายังไม่เปิดเลย
เอาดีแล้วก็มีหลอดเอาหลอดนมมันก็ได้แบบหลอดแบบงอได้นี่เอาหลอดนมมันก็ได้หลอดนมกล่องนั้น
โอเคแล้วก็
มีลูกคุณจะปิดมาอยู่ฮัลโหล
ถุงมัดแกง
มัดแกงแล้วก็ถุงพลาสติกไม่ใช่
ถุงมัดแกงนั่นแหละลูกถุงพลาสติกถุงเกะใส่แกงนั่นแหละ
แกงอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็มี
แล้วก็หลอดมียังหลอด
แบบงอได้ใช้หลอดนม
หลอดแบบงอใครไม่มีหลอดแบบงอก็
แล้วก็แก้วใสๆ
ตรงแล้วลองทำดูก่อนว่าหลอดแบบตรงๆเดี๋ยวได้ไหมเรามาพิสูจน์กันใช่ไหมลูก ทุกอย่างมันคือ
ให้ดูดน้ำใส่ลงไปเหรอคะ
ตอนนี้นะฟังให้ดีก่อนสิ่งที่ครูจะให้เด็กๆเตรียมไว้ก็คือแค่เอาน้ำใส่กระมังโอเค อย่างอื่นเดี๋ยวเราพร้อมกันตอนนี้คำถามอื่น เด็กๆถามมาแต่ว่าขอไม่ทำอะไรก่อนทั้งสิ้นนะอย่างแรกที่เด็กๆทำตอนนี้ก็คืออะไรลูก
ก็คือเอาน้ำใส่ในกระมังแล้วก็ใส่สีถ้ามี
ถ้าใครมีสีก็ใส่สีลงไปใครไม่มีสีก็ไม่เป็นไรสีขาวๆไว้แหละโอเคนะคะ จ้ะเดี๋ยวครูจ้าไปเอาน้ำครูจ้าก่อนนะครูจ้าเปิดไว้เมื่อกี้
ทำไมในกล้องของหนูมันดูสีหนูมันน่ากลัวอย่างนั้นไม่รู้
<laughs> ของนัชชาทำอะไร
ขโมยอะครูลูกโป่งจุ่มน้ำลูกโป่งมันเลอะอยู่
ยัง ต้องการจะพิสูจน์แล้วสิแล้วรู้หรือเปล่าในวันนี้ว่าคุณครูให้เอาอุปกรณ์พวกนี้มานี้ ต้องการพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรของแข็งไปแล้ว
การถ่ายเทน้ำ
ของเหลวไปแล้วนี่อยู่ของสสารในสถานะอะไร
เกี่ยวกับแก๊สมีมวล
สถานะอะไร
สถานะแก๊สครับกิจกรรม
ครูจ้าเน็ตแดงอ่ะ
สถานะแก๊สโอเค
ที่ 3.1แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่
สถานะแก๊สเก่งมาก แก๊สมวลต้องการที่อยู่หรือเปล่า
ครูจ้าคะ
มีมวลไหมใช่ไหมคะ แล้วเขามีปริมาตรหรือเปล่าใช่ไหมมีคนเปิดเลยแล้วโอเค
คะ ครูจ้า
เปิดตั้งแต่
นะคะ
คะ
เมื่อวานแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันแป๊บนึงเดี๋ยวครูจ้าขอไปเอาน้ำก่อนนะ
ครูจ้าเน็ต
ผมจะฟังเพลงผ่าน
แดงอะค่ะเมื่อกี้ครูจ้าเน็ตแดง ไม่ใช่ไหมนี่ความจริงมันสวยกว่านี้เลยแต่ว่าเรามาใส่ขันสีเขียวเลย
สีน้ำอะไรอย่างนั้น
อุทัยทิพย์ผสมน้ำเปล่า เย็นมือมากเลย
ใส่ อาหารด้วยเหรอ
ฮะ
นี่ใส่สีผสมอาหารด้วยเหรอ
เออสีครูเขาบอกถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วเราใส่อุทัยทิพย์อย่างนี่อุทัยทิพย์เห็นไหมเขาไม่ได้สปอน
ราดเองใส่น้ำปลา เข้าไปในน้
ว้าว
โอ้
คิว
บ้าเลย
สีอะไรสีน้ำตาลเนี่ย
ดำออกดำๆมากกว่าแล้วก็
ำเองเหมือนน้ำคุกเลยแต่เดี๋ยวน้องตักไปกิน เนาะ
เด็กๆคะวันนี้ครูจ้าขอเป็นโต๊ะนี้นะเดี๋ยวใส่สีก่อนเดี๋ยวครูจ้าเข้าสู่
ครับ ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะครูจะเปียก
จอใหญ่ก่อนโอเคอันนี้น้ำและอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ลองเช็คของเด็กๆดูเดี๋ยวครูจ้าขอใส่สีก่อนแป๊บนึง
สีแดงนี่ก็คือเป็นที่พึ่งทางใจ
เราทำไปพร้อมกัน ตอนนี้เราเตรียมอันแรกคือเตรียมน้ำสีก่อนนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยลูก
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเป็นไร หัวแต่สีเหรอ
โอเค ใครไม่มีสีก็ไม่ต้องใส่ค่ะใส่เพียวๆเอาน้ำใสๆของตัวเองเลย
ก็ไม่ต้องใส่ไง เหมือนน้ำปลาเลยครู
เดี๋ยวเรา ร้านมะแก่ก่อนเขาขายไหม น่าจะมี
อะไรนะลูก
ร้านมะแก่
เอาจนหมดลมแล้วเนี่ย
ทำอะไรอ่ะครูยังไม่ได้เป่าอะไรเลยจะหมดลมได้ไง
<coughs> เองอย่าเพิ่งเอาเขายัง
ใช่
แต่เราเล่นก่อนเรา
ระเบิดแล้ว
อย่าเพิ่งเป่า
ใช้ยางอันนี้แหละ
โอเค นี่นะ
ไม่ต้องเปล่าก็ได้คิว
นี่ โอเคตอนนี้เตรียมน้ำเสร็จแล้ว นะคะครูจะขอหันกล้องมาทางนี้ก่อนขอเตรียมน้ำไว้อย่างเดียวก่อนนะ คราวนี้สิ่งที่
ครับ
มีแว่นขยาย
คุณครู จะก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นกันโอเคของนัชชาโอ้น้ำนัชชาทำอะไรกัน <laughs> นัชชาไปเติมน้ำลงอีกได้ไหมลูก
ปรากฏว่ามันแห้งค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปแป๊บนึงนะครู
คนที่เติมน้ำมาในกระมังแล้วเมื่อกี้จะ
ก็เลยถามครูแล้วว่าได้ไหมครูไม่ตอบหนู
เติมน้ำได้อีกค่ะนัชชาค่ะลูก พัชระเติมน้ำได้อีกนะ
ผู้ขอของหนูยังเติมได้อีกไหมอะคะ
ของใครลูกของนีนได้แล้วน่าจะจมน่าจะแก้วเราจะจมแล้วลูกของพัชระเติมน้ำมาอีกลูกพัชระครับได้ยินเสียงคุณครูนะครับ
ครับครับ
เติมน้ำอีกลูก นี่เมื่อกี้ของคุณจ้าเด็กๆเห็นไหมเต็มกระมังเลยเดี๋ยวคุณจ้าต้องเปลี่ยนแก้วนะว่าคุณจ้าจะใช้แก้วเล็ก
ไอเบสซัมเบอร์
ลูก ตอนนี้สิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆดูโค้งเรียนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนทำการทดลองนะคะเพราะเดี๋ยวเราทำการทดลองยาวเลยโอเคตอนนี้เด็กๆวางไว้ก่อนพัชระลูกไหนเอ่ยเฟสกะละมังเฟสแค่นั้นเฟสครูจ้าดูแก้วก่อนเฟสเดี๋ยวเพิ่งทำอะไรกับแก้ว
ครับ
แก้วยาว น้องเฟสครับแก้วสั้นกว่านี้มีไหมลูก
นะคะ ถ้าแก้วชาติก็จะตัวใหญ่กว่า
ถ้าเฟสใช้แก้วนี้ขอเพิ่มน้ำลงในกะละมังอีกนะลูกนะ
ประมาณนี้ได้แล้วยังอะคะครูจ๊ะ
ณชามองไม่เห็นแก้วลูกอ๋อน้ำเหรอคะได้
กูอาจจะไม่เห็น
ทำยังไงนะครูเมื่อกี้หนูไปเอาน้ำมา
น้ำผมอะไรนะครับ
เดี๋ยวมันจะเข้าไปไม่เต็มแก้วเอาดูที่ว่าน้ำเข้าได้แค่ไหนเดี๋ยวอะ โอเคนะ
เอ้ยมีใส่น้ำตาลไปนี่
ยังนะคะน้องเฟสเอาทุกอย่างออกจากกะละมังก่อนเลย
อ๋อ
นะคะโอเคลูกบางคนไปศึกษาขั้นตอนมาแล้วแล้วบางคนก็อาจจะเดาได้แล้วว่ามีคนลองนีนลองแล้วว่าคว่ำแก้วลงไปยังไงเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งมาดูก่อนเด็กๆวางกะละมังไว้ก่อนเลยตอนนี้ทุกคน โอเคนะคะลูกอย่าเพิ่งทำเรามาดูในนี้กันก่อนว่าครูจะให้เด็กๆทำอะไรบ้างโอเคไหมคะ เด็กๆเห็นสไลด์ของคุณครูไหม
เอ็น
แก๊ส
เห็นค่ะ
เห็นแล้วนะคะวันนี้เด็กๆรู้
Gas Gas
เด็กๆบอกมาแล้วว่าเราเรียนในเรื่องของ
Gas
แก๊สนะคะเพราะว่าเราเรียนอะไรไปแล้ว
เราเรียน อะไรนะเขาเรียก
อะไรไปแล้วคะ
ทำไมทุกคนเน็ต
ของเหลว
อ่านแล้ว
แดงอ่ะ
สารเรียนไปกี่ตัวแล้ว
เน็ตแดง
สามตัว
เนี่ยแต่เน็ตแดง
เรียนไป2แล้วเรียนอะไรไปบ้างแล้วทดลองอะไรไปบ้างแล้ว
แข่งกับของเหลวครับ
ของเหล ว
ของแข็งกับของเหลวอันนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแก๊สใช่ไหมคะลูก เด็กๆบอกครูหน่อยได้ไหมว่ารอบๆตัวเด็กๆมีอะไรบ้างที่เป็นแก๊สรู้จัก
น้ำอยู่ในแก้วเลย
อากาศลม
ไหม
อากาศ
มีอากาศ
ออกซิเจนไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ลมออกซิเจนไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์
อ๋อโอเคเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันเขียนไม่ได้ครูจ้าขอ เขา ครูจ้าใช้ตัวนี้แล้วกันนะลูกนะ
ไม่พอเนาะ
แล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นโอเค
แล้วก็พวกควันมอเตอร์ไซค์ครับ
มีอะไรนะมีอากาศนะคะเดี๋ยวครูจ้าค่อยเปลี่ยนสี
ออกซิเจนไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์
ออกซิเจน
มี มีอากาศมีอะไรนะขออนุญาต
ก๊าซหุงต้มค่ะ
เจน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกก๊าซหุงต้มจ้าโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวอักษรนิดนึง
ออกซิเจน
แก๊สครับ
แล้วก็ขอเปลี่ยนสีตัวอักษรแป๊บนึงลูกโอเค
มันคือ
มีอากาศมีออกซิเจนใช่ไหมเมื่อกี้ใครตอบมาแล้ว
ออกซิเจนก็คืออากาศออกซิเจน
อากาศก็คือ ถ้าอากาศก็คืออะไรกับอะไรอ่ะ
ออกซิเจน ออกซิเจนนะ
ออกซิเจนกับอะไรปนกันอยู่
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์วงเล็บ มีออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวเหรอ
แล้วก็ไนโตรเจนค่ะ
ที่ปนอยู่ในอากาศ
ไนโตรเจนค่ะ
ไนโตรเจน
อ๋อเยอะเลยใช่ไหมลูก ออกซิเจนคาร์บอน คาร์บอน ไนโตรเจน มีอะไรอีกที่เป็นแก๊สเมื่อกี้ใครตอบแก๊สอะไรนะเมื่อกี้หุงต้มเหรอ
ไฟฟ้าตอบค่ะครูว่าแก๊สหุงต้ม
ครับ
ไนโตรเจน นะคะมียังมีอีกนะใส่วงเล็บให้ก่อน ก๊าซหุงต้มเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อน ให้มันมีขนาดเล็กลง
แล้วก็ไอน้ำก็
โอ้20ก๊าซหุงต้ม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ก๊าซหุงต้มสะกดด้วยตัวอะไรซอโซ่ นี่อยู่รอบๆตัวเด็กๆนี่เด็กๆรู้จักนะ ก๊าซหุงต้มแล้วก็มีเพื่อนบอกว่าไอน้ำไอน้ำเอาให้ต่อไปให้
ลมเหรอคะครู
ลม มีคนบอกว่าลม ลมก็ถือว่าเป็นแก๊สไหม
เป็น
ลมก็ถือว่าเป็นแก๊สนะครับ
เปล่า
จริงเหรอ
จริงครับอารมณ์มันไม่ใช่ของแข็งนะไม่ใช่ของเหลว
เอาแล้วมันไม่ใช่ของแข็งมันไม่ใช่ของเหลวแล้วมันเป็นอะไรคะนี้
เป็นแก๊สไงครับ
มันเป็นแก๊ส
เอาลมมีอีกไหมลูกมีอีกไหม เราถือมันมีอีกนะแต่ว่าเอาเราใส่ไว้แค่นี้ก่อนนะ คุณจะใส่ไว้แค่นี้ให้เด็กๆก่อนโอเคนะคะ แล้วคราวนี้เด็กๆคิดว่านะคะแล้ว แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่ไหม
มีครับเราต้องการที่อยู่
ต้องการมีก็ต้องการที่อยู่ค่ะ
การครับต้องการได้อยู่ครับ
ต้องการที่อยู่
มีไม่มี
ต้องการที่อยู่แต่ว่ามวลผมไม่แน่ใจครับ
ต้องการที่อยู่แต่มวลไม่แน่ใจเด็กๆบอกว่าต้องการที่อยู่ ต้องการที่อยู่
แต่หนูไม่แน่ใจกับมวลเหมือนกัน
ใช่
มวล มีไหม
ไม่รู้ครับ
มีไหมอ่ะน่า
แต่ถ้าให้คาดคะเน
เขียนไว้ก่อนว่ามวลไม่แน่ใจ มวลไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่แน่นอนจะดีกว่านะ
ใช่ครับ ไม่แน่นอน
ไม่แน่นะ <laughs> มวลไม่แน่ใจไม่แน่ใจก่อนไม่แน่ใจ เราไม่แน่ใจไงคำตอบเรา ต้องการที่อยู่แต่มวลเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า
ต่อไปจะมีคำประสัก
มีมวลหรือเปล่านะคะมวลไม่แน่ใจโอเค
ครับ
แล้วเด็กๆรู้จักแก๊สอะไรบ้างที่ช่วยในการดำรงชีวิตแก๊สอะไรบ้างที่ช่วยในการดำรงชีวิตเรา
ออกซิเจ น
เจน
ออกซิเจ
ออกซิเจน
น
ออกซิเจ
คาร์บอน
นคาร์บอนช่วยในการดำรงชีวิตเรายังไงนะ
ไนโตรเจน
เป็นอากาศให้เราหายใจ
ไนโตรเจน ฮะออกซิเจน
เป็นอะไรนะ
แก๊สปิโตรเลียมค่ะ
ออกซิเจนเดี๋ยว
ไกล
แล้วออกซิเจนช่วยอะไร
ช่วยเราหายใจได้และ
ช่วยให้เรา มี อากาศหายใจ
คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยเอาไปให้ต้นไม้ครับ
ออกซิเจนใช้ในการหายใจ อะไรนะลูก
คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยเอาไปให้ต้นไม้เอาออกซิเจนมาให้เรา
ออกซิเจนใช้หายใจ
คาร์บอนไดออกไซด์ให้ต้นไม้ผลิตออกซิเจนให้เรา
คาร์บอนไดออกไซด์ให้ต้นไม้ทำอะไรลูก
ผลิตลมหายใจให้เราครับ
ผลิต
ผลิตลมแน่ใจ
ออกซิเจนนั่นเอง
ออกซิเจน
นะผลิตลมหายใจ
ผลิตออกซิเจนครับ
ผลิตออกซิเจน
<laughs> เขาใช้ในตัวในก่อนที่ผลิตมาให้เราเขาเรียกว่าอยู่ในกระบวนการอะไร
สังเคราะห์
สังเคราะห์แสง
ปลูกเห
แสง
ครับ
รอครับ
นะคะ ใช่ผลิตออกซิเจนออกมาให้เรา มันได้อาหารออกมาให้เราใช่ไหมได้วัตถุดิบออกมาให้เราใช่ไหม ใช้ในการสังเคราะห์แสง แล้วมีอะไรอีกเมื่อกี้เห็นปลายฟ้าเสียงปลายฟ้าไหมแวบๆ อะไรปิโตรเลียมอะไรนะลูก
ก๊าซปิโตรเลียมค่ะ
ใช้ทำอะไรเอ่ย
ใช้ทำในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
ก๊าซปิโตรเลียม เด็กๆรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับไฟฟ้านี่ไปไกล
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs> ครูจะเขียนถูกไหมนี่ปิโตรเลียม ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
แล้วผมจะเปิด Google ให้หนามขาวแล้วผมก็จะ search
นะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆใส่ไว้แค่นี้ก่อน ว่าเด็กๆเพราะว่ามีคำตอบที่เด็กๆจะต้อง มีคำที่เด็กๆบอกว่าไม่แน่ใจไว้ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เด็กๆสามารถรู้ได้ว่าเนี่ย แต่ที่จริงก๊าซที่ช่วยในการดำรงชีวิตของเรามีอยู่แค่นี้ไหมลูก
ไม่นะคะ
ไม่
คะมีอีกมี